สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์รายวันกับแม่หมูแม่หมอนะคะ ในช่องฟังแล้วดี แล้วก็ในหมูพรหมยานค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเริ่มกันเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรเลยค่ะ กับใครบ้าง กับคนในครอบครัว กับผู้ใหญ่ กับสินทรัพย์ หรือสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ส่วนใหญ่มักเป็นการเหนื่อยที่ไม่ได้ตรงไปตามแผนที่คุณวางไว้ ก็เลยทำให้คุณเหนื่อยพอสมควร แต่คุณก็ใจเย็นๆค่ะ อย่าไปหงุดหงิด อย่าไปโมโห หรืออย่าไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ลงนะคะ เพราะอย่างไรซะ มันก็เป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้น ยังไงอดทนสู้ๆค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดการเจรจา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบุคคลที่อายุน้อยกว่า เช่นบุตรหลานบริวารหรือคนใกล้ตัว ทั้งคำพูดของเราและคำพูดของเขาที่จะส่งผลซึ่งกันและกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำพูดของเขาที่จะมามีผลกระทบกับเรา อย่าได้น้อยใจหรือเสียใจไปเลยค่ะ ยังไงซะเชื่อว่าเวลาจะทำให้เขาเข้าใจและเห็นในสิ่งที่เราทำเองค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร วันนี้ถ้าต้องทำงานหรือภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบ อยากบอกว่าให้ทำให้เต็มที่ มีคนดุคนว่าคนจับตามองก็ไม่ต้องสนใจค่ะ อยากให้ทำด้วยความสุขและทำอย่างเข้าใจ เพราะเชื่อว่าคนที่เข้าใจในทุกอย่างคือคุณนั่นเอง ใช้ความอดทนและความสามารถของคุณยังไงก็ผ่านไปได้ค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธ วันนี้มีทั้งแง่บวกและแง่ลบเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการเจรจา สื่อสาร เอกสารที่คุณทำอยู่ หากวันนี้ได้เป็นลักษณะในส่วนของการต้องเจรจากับผู้ใหญ่คู่ค้า ลูกค้า หรือบุคคลที่มี power มากกว่า ต้องใจเย็น แล้วค่อยๆพูด ค่อยๆจา พยายามพูดให้น้อยนะคะ เพื่อผลประโยชน์กับคุณและลดแรงปะทะอย่าพยายามพูดถึงเรื่องคนอื่นให้มากนัก เพราะอาจจะเข้าตัวของคุณได้ และอีกอย่างให้ระมัดระวังเรื่องของยานพาหนะ การเดินทางสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัส วันนี้ต้องใจเย็นๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินตลอดจนค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้มากถึงมากที่สุดเลยค่ะ หากคุณต้องมีการช่วยเหลือกับบุคคลอื่นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม อาจจะเป็นผู้ใหญ่คนในครอบครัว หรือทางเพื่อนฝูงก็ตาม คุณต้องรอบคอบให้มากนะคะ เพราะมีผลกระทบกับคุณแน่นอน มีผลกระทบที่ไม่จบเสียด้วย อย่างไรแก้ด้วยในส่วนของการตั้งสติดีๆและรอบคอบ คุณก็ผ่านไปได้ หรือจะใช้อีกแนว ถ้าเป็นในทางเคล็ดลับก็สวดมนต์ไหว้พระขอพรค่ะ วันนี้ส่งผลดีกับคุณมากๆค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ไม่เหมาะนักสำหรับการทำธุรกรรมทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ธนาคาร เงินสดต่างๆนะคะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยมีเหตุจำเป็นหรือภาระที่คุณต้องทำจริงๆ หรือมีเหตุเร่งด่วนมากๆนะคะ แนะนำว่าพยายามอย่าทำด้วยความเครียด เมื่อไหร่ที่คุณเครียดหรือมีความกังวลมากๆ แล้วคุณทำ มันจะส่งผลข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้หากเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต แนะนำว่าสามารถขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ช่วยดลบันดาลให้สิ่งต่างๆ คลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ และวันสุดท้ายผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันนี้คุณจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบุคคลอื่นๆค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสังคม ยังไม่ได้มีผลบ่งชี้จะเป็นผลดีหรือเป็นผลร้ายสำหรับคุณ แต่ที่แน่ๆ สร้างความเหน็ดเหนื่อย แล้วคุณก็จะต้องทำเพื่อคนเหล่านั้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ หลีกเลี่ยงการทำบางสิ่งบางอย่างกับพวกเขาไม่ได้นะคะ ยังไงทำใจยอมรับ และปล่อยใจให้เป็นการทุกอย่างก็ผ่านไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำทำนายที่จบไป ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับหมูต่อๆไปนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ